สวัสดีครับ อัปเดตอากาศประจำวันกันเช่นเคยนะครับพี่น้องในวันที่ 15 พฤศจิกายน ก่อนอื่นวันนี้ผมพาพี่น้องไปพบกับ อัปเดตล่าสุดฮะของปรากฏการณ์เอ็นโซจาก NOAA ประจำเดือนพฤศจิกายนกันก่อนครับ โดยจากภาพกราฟแท่งนี้นะฮะพี่น้องเปรียบเสมือนสนามประลองของ3ขุนพลหลัก นั่นก็คือแท่งสีฟ้าลานีญาฝนฉ่ำนะครับ สีแดงเอลนิโญร้อนแรงและก็สีเทาสภาวะเป็นกลางนะครับ ฝนฟ้าไปตามฤดูกาล มาดูกันครับว่าช่วงไหนใครเป็นใหญ่นะครับ เราเริ่มกันที่กราฟแท่งแรกนะฮะ ก็คือตุลาถึงธันวาคมนะครับ แท่งกราฟบอกกับเราว่าในช่วงปลายปีนี้นะครับพี่น้องแท่งสีฟ้าลานีญายังคงพุ่งสูงปี๊ดทะลุ 80% นั่นหมายความว่า เรากำลังเผชิญกับลานีญาเต็มกำลังนะครับ ฝนยังคงมีบทบาทสำคัญแม้จะเข้าฤดูหนาวแล้วก็ตาม ถัดไปในแท่งที่ 2 ก็คือพฤศจิกายนจนถึงมกราคม 69 นะครับ แท่งสีฟ้าลานีญาเริ่มลดระดับลงมาเล็กน้อย แต่ยังคงครองแชมป์อยู่เห็นไหมครับ ที่เกือบอยู่ 8-70% นะครับ ส่วนแท่งสีเทาเป็นกลางนั้นเริ่มก่อตัวขึ้นมาแบบเงียบๆนะฮะที่ 30% ในขณะที่ในช่วงเดือนธันวาถึงกุมภาพันธ์นะครับ ในกราฟแท่งที่ 3 กุมภาพันธ์ 69 จุดเปลี่ยนสำคัญอยู่ตรงนี้ครับพี่น้องช่วงคาบเกี่ยวปีใหม่นะครับลานีญาลดฮวบลงมาเหลือ 50% สูสีกับสีเทาซึ่งเป็นสภาวะเป็นกลางนะที่ไล่จี้ขึ้นมาติดๆเรียกว่าอำนาจของลานีญากำลังลดถอยนะฮะ ถดถอยลงอย่างรวดเร็วจนกระทั่ง มกราคมจนถึงมีนาคมปี 69 เป็นต้นไปชัดเจนครับพี่น้องเห็นไหมครับแท่งสีเทาสภาวะความเป็นกลางพลิกกลับมาเป็นผู้นำแซงหน้าลานีญาไปอยู่ 60-70% ยาวไปจนถึงกลางปีเลยนะครับเห็นไหมครับกรกฎาคมมิถุนายนเป็นต้นไปส่วนสีแดงเอลนิโญยังนอนนิ่งอยู่ ก้นตารางแทบไม่มีบทบาทนะ สรุปสั้นๆนะฮะจากกราฟเราจะส่งท้ายปีนะครับปี 68 นี้ด้วยลานีญาที่อาจจะหนาวเย็นปนเปียกปอนนะครับพี่น้องแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ ปี 69 เนี่ยด้วยการเข้าสู่สภาวะปกติเป็นไปตามฤดูกาลอย่างรวดเร็วครับ ในขณะเดียวกันนะครับพี่น้องดูคลิปเลยนะครับ ถ้าเราไล่สายตาไปนะครับตั้งแต่ช่วงพฤษภาคมนะครับ จนถึงกรกฎาคมเห็นไหมครับกราฟแท่งนี้และก็เดือนมิถุนายนจนถึงสิงหาคม ปี 69 นะครับ จะเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองได้เกิดขึ้นนะฮะนั่นก็คือการตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลของเอลนิโญนะฮะ โดยช่วงต้นปีนะครับมกราคมจนถึงมีนาคมเนี่ยครับสีแดงแทบจะติดพื้นต่ำกว่า 5-10% ตามที่ผมพูดไปเมื่อกี้ตรงที่เราดูกราฟแรกๆใช่ไหมครับแต่พอเข้าสู่กลางปีนะครับเดือนมิถุนายนไปจนถึงสิงหาคมนะครับ กราฟแท่งสีแดงนะครับเอลนิโญพุ่งขึ้นมาแตะระดับ 40% กว่าๆอย่างชัดเจนเลยนะฮะพี่น้องซึ่งแม้ว่าแท่งสีเทาสภาวะความเป็นกลางจะยังสูงที่สุดอยู่ที่ประมาณ 50% แต่ระยะห่างระหว่างเป็นกลางกับเอลนิโญเริ่มบีบแคบลงมาเรื่อยๆนะฮะต่างจากช่วงต้นปีนะฮะที่ห่างกันลิบลับ โดยถ้าแท่งกราฟนี้ยังคงแม่นยำต่อเนื่องนะครับพี่น้องเป็นไปตามผลพยากรณ์แบบนี้นะฮะจนแท่งสีแดงแซงขึ้นมาได้จริงในช่วงครึ่งหลังของปี 2569 หรือปีหน้า สถานการณ์บ้านเราอาจจะพลิกผันได้ดังนี้ครับพี่น้อง ครึ่งปีแรกมกราคมจนถึงมิถุนายนเราจะอยู่ในสภาวะความเป็นกลางฝนฟ้าตกตามฤดูกาลปกติไม่มากไม่น้อยเกินไปนะฮะ แต่ครึ่งปีหลังนะครับกรกฎาคมปี 69 เป็นต้นไปหากเอลนิโญเริ่มก่อตัวขึ้นมาจริงๆในช่วงฤดูฝนของเราฝนเป็นไงครับในช่วงกลางถึงปลายฤดูฝนก็คือกรกฎาคมถึงตุลาคมปริมาณฝนอาจจะเริ่มน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับพี่น้อง นี่คือสัญญาณเตือนล่วงหน้าว่าปี 2570 เราอาจจะต้องกลับมาเจอกับความร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ผมก็มีข้อสังเกตนะครับจากประสบการณ์ส่วนตัวนะฮะที่เคยศึกษาแล้วก็อ่านบทความของนักอุตุหรือนักวิจัยอากาศอาวุโสต่างประเทศหลายๆท่านมานะครับพี่น้อง โดยตามปกติแล้วเนี่ยฮะในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมเนี่ยฮะในช่วงนี้นะฮะ มีนาถึงพฤษภาซึ่งเป็นช่วงรอยต่อของฤดูใบไม้ผลินะครับ เมืองนอกเขาเรียกกันว่าฤดูใบไม้ผลินะครับ ในทางอุตุนิยมวิทยาเราเรียกช่วงนี้ว่าช่วงกำแพงแห่งความผันผวนนะครับพี่น้องหรือภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า Spring Barrier นะฮะซึ่งจะทราบกันดีนะครับ ว่าสำหรับการคาดหมายหรือการคาดการพยากรณ์อากาศให้ข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปได้โดยทั่วไปแล้วความแม่นยำของผลพยากรณ์มักจะลดลงมากครับสำหรับช่วงนี้นะฮะ Spring Barrier เนี่ยแหละครับ สรุปสั้นๆก็คือการที่แท่งสีแดงโตขึ้นเป็นสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าครับว่าวัฏจักรความร้อนแรงเอลนิโญกำลังพยายามตั้งไข่กลับมานะครับพี่น้องอีกครั้งในช่วงปลายปีหน้าแต่ยังไม่ฟันธงนะฮะ ไม่ฟันธง 100% ต้องรอเช็คกราฟนี้อีกครั้งหลังเดือนเมษายน 2569 น่าจะแม่นยำใกล้เคียงกว่านี้มากมายนะครับเพราะอะไรครับก็เพราะว่าสิ่งที่ผมเล่าไปแต่แรกนะครับมันก็คือกำแพงแห่งความผันผวนในช่วงฤดูใบไม้ผลินั่นเอง และการวิเคราะห์ข้างหน้านะครับพี่น้องเราก็จะต้องจับตาดูแล้วครับแท่งสีแดงให้เป็นพิเศษมากกว่าเดิมนะครับ ว่ามันจะหดลงหรือมันจะพุ่งแซงสีเทาขึ้นมาแล้วครับ และจากภาพรวมระดับโลกนะครับเราก็มาซูมดูบ้านเรากันบ้างครับใกล้ๆฮะ ก็คือมาดูบ้านเราจากแผนที่โมเดล NMME นะฮะ North American Ensemble ฮะ North American Multi Model Ensemble เนี่ยครับที่ฉายภาพอนาคต 3 เดือนข้างหน้าธันวาคม 68 ถึงกุมภาพันธ์ 69 มาดูกันครับพี่น้องว่าฝนจะหนักหรือจะหนาวจัดแค่ไหนนะฮะเริ่มกันที่เดือนธันวาคมปี 68 นะฮะจะเห็นว่าแผนที่ฝนประเทศไทยของเราถูกระบายด้วยสีขาวอมเขียวนะฮะฝนใกล้เคียงถึงมากกว่าค่าเฉลี่ยเกือบทั่วประเทศนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้และภาคตะวันออกซึ่งมีกลุ่มก้อนอากาศสีเขียวเข้มจ่ออยู่บริเวณทะเลจีนใต้นั่นก็แสดงว่าลานีญาทางด้านตะวันออกยังคงทิ้งทวนส่งความชื้นเข้ามาเต็มที่นะครับผิดวิสัยฤดูหนาวปกติ สำหรับแผนที่อุณหภูมิเห็นไหมครับพี่น้องพื้นที่ประเทศไทยส่วนใหญ่เป็นสีขาวและสีฟ้าจางๆนะครับอุณหภูมิใกล้เคียงปกติถึงเย็นกว่าปกติเล็กน้อยสาเหตุเพราะฟ้าหลัวมีเมฆมากและก็อาจจะมีฝนตก ทำให้แดดไม่แรงนะครับซึ่งอาจจะเป็นสภาวะที่หนาวชื้นนะครับไม่ใช่หนาวแห้งเย็นเยือกเหมือนปีก่อนๆที่ผ่านมา ถัดไปในเดือนมกราคมปี 2569 นะครับแผนที่ฝนสเกลสีขาวอมเขียวยังคงอยู่นะครับแต่ก็เริ่มจางลงไปมากแล้วฮะเกือบจะเป็นสีขาวแล้ว ลงนะฮะบริเวณทะเลจีนใต้ในประเทศไทยตอนบนนะครับแต่ภาคใต้นะครับยังคงเห็นสีเขียวชัดเจนอยู่แปลว่าฝนยังไม่ยอมหมดง่ายๆนะครับแม้จะเข้าสู่ปีใหม่แล้วก็ตาม ในขณะที่อุณหภูมินะครับเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วครับพี่น้องแผนที่เริ่มออกโทนสีขาวและเหลืองจางๆนั่นก็คืออุณหภูมิปกติถึงสูงกว่าปกติค่าเฉลี่ยเล็กน้อย ความเย็นเริ่มแผ่วลงครับอากาศจะเริ่มอุ่นขึ้นไวกว่าที่คิดนะครับ สำหรับเดือนกุมภาพันธ์ปี 69 นะครับแผนที่ฝนนะฮะไทยตอนบนกลายเป็นสีขาวก็คือมีค่าฝนปกติแต่ภาคใต้ตอนล่างยังมีร่องรอยของสีเขียวอยู่บ้างนะครับก็ยังคงมีฝนเยอะอยู่เล็กน้อยนะครับโดยแผนที่อุณหภูมินะฮะ คราวนี้ก็ชัดเจนเลยครับประเทศไทยเริ่มเปลี่ยนเป็นโทนสีเหลืองถึงส้มอ่อนอุณหภูมิสูงกว่าค่าเฉลี่ย 0.5 ถึง 1 องศา สัญญาณของความร้อนเริ่มมาเยือนแล้วนะครับพี่น้องเร็วกว่ากำหนดก็เป็นการยืนยันว่าการเข้าสู่สภาวะเป็นกลางและก็เตรียมรับมือฤดูร้อนต่อไปครับ หากเราไปเจาะลึกให้ผมวิเคราะห์รายภาคก็สามารถสรุปให้พี่น้องฟังคร่าวๆได้ดังนี้นะครับพี่น้องภาคเหนือภาคอีสานปีนี้หนาวแบบเปียกๆครับแบบเปียกๆช่วงธันวาคมก็อาจจะเจอฝนหลงฤดูนะครับแทรกเข้ามาทำให้หนาวไม่สะใจเท่าไหร่อากาศจะเย็นแบบชื้นๆพอเข้ามกราคมกุมภาอากาศจะอุ่นขึ้นเร็วนะฮะไม่หนาวทนนานสำหรับพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกก็อาจจะเจอฝนกวนใจช่วงปลายปีนะครับการเก็บเกี่ยวพืชผลก็ต้องระวังความชื้นอากาศเย็นสบายสบายนะครับไม่ถึงกับหนาวจัดประมาณนี้ครับพี่น้องโดยพื้นที่ภาคใต้น่าจะรับบทฝนชุกและก็ยาวนานอยู่นะครับช่วงธันวาถึงมกราคมลานีญายังคงส่งพลังความชื้นเข้าอ่าวไทยเต็มๆก็ให้ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากให้ดีนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คืออะไรครับพี่น้องคือการอ่านเกมล่วงหน้าจากโมเดลคณิตศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้องของจริงอาจจะมีตัวแปรแทรกซ้อนได้เสมอนะครับผมย้ำนะฮะเพราะเป็นโมเดลไกลนะฮะ ไว้ผมจะนำข้อมูลมาอัปเดตให้พี่น้องได้รู้ทันฟ้าฝนกันอย่างต่อเนื่องเป็นระยะระยะนะครับสำหรับโมเดลต่างประเทศ กลับมาดูลักษณะอากาศกันในวันนี้มีอะไรบ้างนะครับเริ่มที่ด้านบนจากเส้นความกดอากาศเท่ากันเราจะเห็นภาพของผู้ยึดครองแล้วนะครับวันนี้นะครับการแผ่ลงมาของความกดอากาศสูง เราจะเห็นเส้น 1018 ถึง 1020 เฮกโตปาสคาลนะฮะวันนี้อากาศค่อนซึ่งเป็นเส้นค่อนข้างหนาวนะฮะเส้นนี้ลุกคืบเข้ามานะฮะถึงปกคลุมพื้นที่อีสานบนแล้วก็เฉียดเข้าใกล้ภาคเหนือบนมากขึ้นนะฮะซึ่งเป็นเกณฑ์ที่ทำให้อากาศมีความหนาวเย็นชัดเจนนะฮะในช่วงเช้า แล้วก็เส้น 1016 ถึง 1018 ซึ่งเป็นเส้นอากาศเย็นถึงค่อนข้างหนาวนะฮะครอบคลุมพื้นที่ภาคอีสานส่วนที่เหลือลงมาเกือบถึงภาคตะวันออก โดยที่แผ่ลงมา โดยเส้นที่แผ่ลงมาถึงภาคกลางตอนบนและภาคเหนือตอนล่างนั้นก็คือเส้น 1014 และ 1016 เห็นไหมครับพี่น้อง ในขณะที่เส้น 1012 ถึง 1014 นะครับเส้นนี้สำคัญครับเพราะมันลงมาลึกถึงภาคใต้ตอนบนและภาคตะวันออกทั้งหมดเลยทีเดียวนะฮะในวันนี้ซึ่งเป็นเส้นแบ่งเขตแดนว่า พื้นที่เหนือเส้นนี้ขึ้นไปนะจะถูกควบคุมด้วยสภาวะอากาศแห้งนะฮะนี่คือปัจจัยแรกที่ทำให้อุณหภูมิในประเทศไทยของเราพื้นผิวนะฮะเริ่มลดลงแล้วก็อากาศเย็นแห้งสนิทนะครับ โดยลมมรสุมพัดออกจากแผ่นดินนะครับในวันนี้นะฮะทางด้านบนนะฮะ ทางด้านบนแล้วก็พัดข้ามมานะครับเป็นอากาศแห้งข้ามเขาเป็นแนวยาวจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือลงสู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้และเข้าอ่าวไทยด้วยกำลังค่อนข้างแรงถึงแรง อย่างไรก็ตามนะฮะเมื่อลมตัวนี้พัดลงอ่าวไทยพี่น้องมันก็จะเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กน้อยนะครับโดยพัดสอบเข้าหากันแล้วก็มีความเร็วสูงขึ้นซึ่งจะเป็นตัวแปรสำคัญนะฮะต่อคลื่นลมในทะเลต่อไปครับ ในขณะที่กระแสลมระดับบนวันนี้พัดวนขวาหรือตามเข็มนาฬิกาม้วนขึ้นไปครอบคลุมทั่วประเทศนะฮะ ทั่วทั้งประเทศไทยตอนบนนะครับอินโดจีนไปจนถึงทะเลจีนใต้กลไกของเขาก็คือการดูดเอาอากาศแห้งจากชั้นบรรยากาศบนสุดนะครับกดทับลงมาสู่ด้านล่างนั่นเองนะครับ ดังนั้นเมื่อเรานำการเคลื่อนไหวของ3ปัจจัยมารวมร่างกันนะครับพี่น้องความกดอากาศสูงลมล่างนะครับแล้วก็ลมบนนะครับบนแผนที่คาดการฝนตก24ชั่วโมงผลลัพธ์จึงออกมาเป็นดังนี้ครับ ภาคเหนือนะครับวันนี้ก็จะเจอกับ triple lock นะครับทั้ง3ปัจจัยทำให้อากาศเย็นลงท้องฟ้าเปิดโล่งนะฮะเกือบ 100% อาจจะมีแค่ด้านตะวันตกติดเทือกเขาเหนือบนนะครับ ที่ลมปะทะเบาๆทำให้มีเมฆแล้วก็ฝนโปรยปลายบ้างนะครับภาคอีสานก็เป็นพื้นที่นะที่รับอิทธิพลความหนาวและแห้งเต็มๆนะครับวันนี้ลมแรงนะครับช่วยระบายลม ระบายความร้อนนะครับพี่น้องแล้วก็แอนตี้ไซโคลนกดทับไว้ทำให้ไร้ฝนโดยสิ้นเชิงครับ ภาคกลางและภาคตะวันออกลมระดับล่างพัดนำความแห้งนะครับ เข้ามาแทนที่ความชื้นเดิมประกอบกับลมบนกดไว้ก็ทำให้อากาศโปร่งสบายตัวขึ้นนะฮะแล้วก็ปลอดฝนครับ สำหรับภาคใต้ตอนบนเส้นความกดอากาศ 1,012 เฮกโตปาสคาลนะลงมาถึงแล้วนะครับในวันนี้ทำให้อากาศเริ่มแห้งเหมือนไทยตอนบนฝนหายไป ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและอันดามันด้านล่างนะครับแม้ลมมรสุมจะแรงแต่ด้วยอิทธิพลของลมระดับบนที่พัดวน กดกวนไว้นะครับในวันนี้บางส่วนทำให้ฝนไม่ได้ตกปูพรมหนักหน่วงเหมือนช่วงก่อนหน้านะครับแต่จะเน้นไปที่คลื่นลมที่แรงขึ้นจากการเสียดสีของลมผิวพื้นครับ โดยจากโมเดลคาดการปริมาณฝนตก 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับพี่น้องตั้งแต่ 7 โมงเช้าวันนี้ 15 พฤศจิกายนไปจนถึง 7 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้ 16 พฤศจิกายนก็มีดังนี้ครับ พื้นที่ภาคเหนือนะครับเหนือตอนบนวันนี้ก็ด้านตะวันตกแถวแม่ฮ่องสอนและหรือตากอาจจะมีฝน เล็กน้อยโปรยปลายได้นะครับตามแนวปะทะเขาแต่ส่วนใหญ่ก็คือท้องฟ้าโปร่งครับภาคอีสานท้องฟ้าโปร่งไร้สายฝนนะครับแดดดีเหมาะแก่การตากผลผลิตทางการเกษตรมากขึ้นครับ ภาคกลางเช่นเดียวกันครับพี่น้องท้องฟ้าโปร่งไร้ฝนนะอากาศเริ่มเย็นสบายในตอนเช้าภาคตะวันออกพื้นที่ชายฝั่งและสวนผลไม้นะครับก็คือเป็นท้องฟ้าโปร่งเช่นกันไร้สายฝน พื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับประจวบ ชุมพรนะฮะเพชรบุรีตอนบนเนี่ยครับท้องฟ้าโปร่งไร้ฝนนะครับวันนี้โดยจะมีฝนฟ้าคะนอง 30% ถึง 40% ของพื้นที่บริเวณนครศรีธรรมราชพัทลุงตรังสตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส สปป.ลาวเพื่อนบ้านของเรานะครับก็ได้รับอิทธิพลนะครับ ความหนาวนะครับหนาวเย็นมากกว่าเรานะครับท้องฟ้าโปร่งอากาศเย็นถึงหนาวนะครับไร้ฝนเช่นกันครับ ปิดท้ายกันเรื่องของชาวเรือนะครับพี่น้องชาวเรือแม้ฝนจะน้อยลงแต่ลมก็คือพระเอกของวันนี้นะครับด้วยกระแสลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรงขึ้นนะฮะส่งผลให้คลื่นลมในทะเลก็จะเริ่มสูงขึ้นทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันจะมีความสูงประมาณ 1-2 เมตรสวัสดีครับ